โอ้ยอายเอ้ย สาวหมอลำคือน้องนี่หมายปองแต่คุณพี่ บ่าวผู้ดี ของน้องนี่เอ้ย เฮ็ดจังไดน้อพี่สิได้ผัวดอกซ้อนไปตอนอีแม่นางต่างลางยามยางหน่วยนาย น้องอยากจุงแขนได้ไปซ้อนซ้อนเสือเบิ่งเด้เด้ ละแม่นได้อายผู้เท แม่นได้อายผู้เทถึงไผสิเลกะสิบ่ซาก็จังว่างิ้ว ง่อยบักตุ่มกาหอยต้อง แต่ง อยู่ต้องตอนละแกนอยู่แปรปลายอยู่ต้องตอนละแกนอยู่แปรปลายลมพัดสีไปด้วยได้พัดไปไว้ต้องอยู่ ต้องอยู่ ต้องอยู่ ว่านั่นเด้อว่านั่นเด้อละเจ้าผู้แพงสีสิวแพงสีซอยนางอยากรวมผู้สายน้อยสายแน่ละเจ้าผู้แก่เป็นแหวนเป็นแหวนเป็นแหวนสันแล้วพี่ชายเอ่ยให้แม่นได้รวมแฟนๆของแสนสื่นได้เบือนทวีแสนสื่นได้เบือนทวีคนเท่ๆจังกี่มีราศีสไลเอ่ย หวานใจเอ่ยใครเอ่ยเป็นแฟนของพี่ แม้นว่ายังไม่มีน้องนี่ขอจองจะขัดข้องไม่เอ่ยสองเราตั้งเพิ่งเห็นกันมาเชื่อมสัมพันธ์กันจะดีไหมเอ่ยยุคให้ตื่นอย่าเก๊กอยู่เลยบ่เสยเตยเวยเดี๋ยวใครเขาเตยไปสอน อยู่ต้องตอนละแกนอยู่แปะปลายอยู่ต้องตอนละแกนอยู่แปะปลายนางกะนอนผู้เดียวได้บ่มีไผโสน ไผโสนไผโสน ว่านั่นเด้อว่านั่นเด้อละนางอยากยับสวนมอนสวนมอนมาติดที่สวนมอนสวนมอนของ